อ้ำ อันมึงกินข้าวมายัง ข้าวเที่ยง มึงอัน มึงลองสิเขาก็บอกพี่ไม่หัวใจ
ไว้อัดเสียง
มึงสิกินข้าวเนี่ยนี่ไปหอตอนใด
จนกว่าสิอิ่ม
จะกว่าสิอิ่มนำเป็นหยังคือต้องกินกว่าสิอิ่มนำ
โอ้
อ่ะมันเต็มบ่เต็มมันแปลว่าหยัง มึงสิหันไปแล้วมันสิอีหยังอีหยังล่ะ
แต่กินเต็มบ่เต็มมันสิเป็นกระเพาะเดี๋ยวซัว
สวนแปลแบบอีหยังล่ะสวนล่ะ
กับปึกปึกต่อปึกเลยล่ะ
ปึกอีหยังล่ะ ปึกแปลว่าหยัง
หมาไป
ปึกเออหมาไปมันแปลว่าหยัง แปลว่า
มึงแปลว่าบักนั่นชีวัด
เออมันก็แปลว่าอิสรัญญา อ่ำมึงอันมึงใส่มึงซื้อเสื้อตัวนี้มาจากบาท
แล้วเจนติสอไปสอแล้วก็ถ่าย
ไอ้ไก่อัน ไอ้ไก่ซื้อเกิบตัวนี้มาดนแล้วบ่
ไปถามเจ้าของเขาบุ
ไอ้ไก่ระดับเป็นเจ้าของ
ประกอบเมียกูผมเป็นเจ้าของ
อ่ะมึงอ่ะ
เจ้าของ
อ่ะมึงเกิดไปยังมึงคือต้องคิดมาเกิดเป็นผู้งิ่งนำ อ่ะไปยังคือต้องคิดมาเกิด
แม่กูอยากได้ลูกผู้ยิ่ง
อ่ะไปยังคือต้อง
บ่มึง
ไปยังคือต้องอยากได้ลูกผู้งิ่งนำ
ไปหาแม่กูเด้อคำมึงหัวมึงไปหาแม่มึงไปหา
แม่มึงอยู่ไสล่ะแม่มึงอยู่ไสล่ะ
เป็นผู้ชาย
เออแม่กูอยากขอเป็นผู้ชายเอาอ่ำท้ามเนี่ยมัน ไอ้ไก่อันคีนกินได้อยู่บ่
ไปถามพ่อกู คันบ่สูงก็จะเฮ็ดให้ศูนย์บอกเลยก็บ่ถามโทรศัพท์แตก
อ่ะมึง กินเขาวกับหยังเดียวนี่
แมงมั้ง
เขาก็แม่กูแม่กูอยู่กรุงเทพ
บ่แม่นกรุงเทพ กูว่า
อำพาตัวนี้มึงไผอันนั้นโซ่สเต็ปไลน์ให้มึง
แต่สิสอบ
คนอยู่ไส
คนนั่งอยู่
สอบ
นั่งอยู่นี่ละไผล่ะ
สอบไปคือจังคนเล่นอีหยัง
มึงอ่ะ ไปยังคือต้องคิดจงผมยาว
เป็นหยังไปคืออยากจงผมยาวแล้วอยากได้ทรงผมบ่เบลถามแน่ ถาม
ไปเข้าไปอยากได้ทรงผมไอเบล
น้องผมบอก
เป็นเออเป็นหยังคืออยากได้ทรง
ไม่อยากเข้าไปอยากได้ทรงผมไอฟุกอยากได้ทรงผมบักเดียบ
บ่ได้ก็ทรงเดียว
อหย่างกูถามเนี่ยไปยังกูต้องใส่นาฬิกานำ
เป็นหยังไปคืออยากใส่นาฬิกา
ไปยังต้องใส่นาฬิกาทองนำอ่ำไปยังไอ้ไก่คือต้องเสือกนำ
เรื่องของ
โอ้ยคนมีปากค่ะซอเสือกับมี
เอา กูไว้ว่ายังอ่ำกูแล้วมึงสิหอได้บ่
ซอเสือก็มีก็เสือกได้ไง
อหย่างมันเกี่ยวกับเสือกซอเสือนะ
ห่วยบ้านอันบ้านโคตรทั้ง บ้านโคตรทั้งบ้านโคตรทั้งใดเดียว
อ่ำถามเนี่ยน้องมึงไงแต่ตอนไหน
บ้านโคตรทั้งใดเดียวนี่อันสะกดอันคำว่าเสือกอันด้วยอัน
อ่ะมึง อยากมีนมใหญ่ตอนไหนอยากมีผัวตอนไหนอยากออกลูกตอนไหน เฮ้อ มึงมีคนใหม่หรอบ่
โอ้ แต่พอมึงมีจะถามมึงสิถามโทรศัพท์มาจับโทรศัพท์มา
มึงเอามา